สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าลอยหมากหนึ่งคัมภีร์หมากรุกไทยนะครับ ก็วันนี้ผมให้ คำว่าลอยหมากนะครับเป็นหนึ่งคัมภีร์ในหมากรุกไทยนะครับ หนึ่งคัมภีร์ในหมากรุกไทยเนี่ย ก็จะมีเยอะนะฮะมีหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆนะมีลอยมีแท่นนะครับมี โอ้โห บอกอธิบายก็จะลำบากหน่อยนะครับวันนี้เอาเป็นว่าหนึ่งคัมภีร์ที่ช่างยันนะฮะแนะนำเสนอก็คือการลอยหมากนะครับหรือการโยนเนี่ยโยนตัวนะฮะทิ้งตัวให้กินนะครับลอยไปเลยนะครับให้เขากินนะฮะเขาจะกินไหมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลกันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ จับคู่มาเจอกับคุณโอ้โหคุณโทรศัพท์นะฮะ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับก็เป็น ก็เป็นเบอร์ตามท้ายแล้วนะครับคุณศูนย์หกนะครับนะฮะคุณศูนย์หกนะครับ ใบหวยไปในตัวนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ช่างยันนะสีดำนะครับโอ้โหเปิดมาก็โจมตีเล่นกันใหญ่นะนะตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะครับเพื่อนๆนะ เอา หมากรุกนะครับก็พยายาม นะเดินขยายตัวให้สวยงามนะครับตอนนี้นะครับหมากรุกของ คุณศูนย์หกก็จะติดนะฮะเพราะว่า ม้าเขาติดนะครับ นะม้าเขาเดินไม่ได้นะครับเพราะเขาขุนขึ้นมานะครับเขาเดินหมากแบบไม่มีรูปทรงนะฮะไม่มีไม่มีแบบนะฮะไม่มีแบบ ผมก็ เปิดตามรูปทรงนะที่ผมชอบนะครับคุณศูนย์หกก็มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็เรทอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ประมาทไม่ได้นะช่างยันก็มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อย นะ บางวันก็ขึ้นเยอะบางวันก็ลงเยอะนะครับ แต่นี้เขาเปิด เบี้ยริมอ่าริมขวามือของเรานะมานะครับ เม็ดมานะครับ ผมก็ขยับขุนนะขึ้นไปเพราะว่าผมเบี้ยผมฝังสูงไปแล้วก็มันไม่มีอะไรไปจับเบี้ยตัวนี้กินได้นะครับไอตัวตัวฝังสูงนะครับเขาเรียกสูงหน้าม้าเนี่ย แต้มนี้นะเขาเดินเบี้ยขึ้นมาเขาผิดคาดนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะฮะเหมือนชื่อเรื่องนะครับเพื่อนๆครับแต้มนี้นะเราต้องมีลูกหลอกลูกลอยนะลูกโยนนี่ผมโยนให้กินเลยนะครับกินไหมครับอ่า เขาขยับขุนฮะเตรียมเอาม้าลงนะครับ แต้มนี้ก็เขาลอยมาเขาเดินมาแล้วนะครับก็เบี้ยตัวนี้ฟรีเพียงแต่ว่าเราจะเอาอะไรกินดีเจ้าเรือหรือเจ้าโคนนะครับ ก็ ยังเสียดายเรือเอาเรือไว้เล่นก่อนนะครับเอาโคนกินไปฟรีๆก่อนนะ อาจจะถอยหลังก็มาต่อเรือก็ยังยังได้ฮะยังไม่สายนะครับเพื่อนๆนะ นะเขาขยับขุนขยับโคนนะครับ แต่นี้โคนผมก็เกินตำแหน่งไปนะ ก็ขยับลงมาอีก เอ๊ะเมื่อกี้กินต่อเรือมันก็ดีนะ แต่ก็ยังก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะก็ว่ามันก็ไม่ตามเกม ตามที่เล่น เขาขึ้นม้ามานะครับ แต่นี้ผมดูแล้วนะม้าตัวนี้นะตัวหน้าอยู่ไม่ได้ครับแทงม้าเข้าไปเลยโอ้โหพื้นที่เขาจะต่ำต่ำ เขาเอาม้ามาหน้าโคนนะครับ ม้ากับโคนนะครับเพื่อนๆนะจำไว้เลยนะครับม้ากับโคนนะ เราต้องกินนะครับม้ามันมีอานุภาพมากกว่าโคนนะครับนะอย่างน้อยๆเราก็ต้องเหลือไว้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับม้านะเราเหลือไว้สักตัวหนึ่งแต่แบบนี้เขาโยนมานะก็กินเข้าไปนะครับ จริงๆการโยนขึ้นมาเขาก็จะได้ทางขึ้นมานะครับเห็นไหมเขาเม็ดขึ้นมาเขาโคนขึ้นมาได้นะครับเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับ แต่นี้ก็กางม้า อ่าม้ากางปีกออกไปนะหวังกินลูกคาดแต่เขาเห็นนะครับ <laughs> เห็นแล้วก็กินก็ไม่ได้นะครับก็ขู่ๆไปอย่างนั้นแหละ ขยับขยายมากต่อไปนะครับ แต้มนี้ก็ เอาม้าไปจับโคน นะครับเขาหนีเลยนะครับ เขาหนีโคนนะ นะนะตามแผนที่เขาเขาวางไว้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องพยายามกดดันนะโจมตีเขาต่อนะครับแต้มนี้ก็เอาเรือ มากดขุนนะครับนะครับ ดูสิครับนะว่า คุณศูนย์หก จะเดินอะไรดีนะเดี๋ยวผมว่าจะแทงเบี้ยขึ้นไป โอ้โหแต้มตรงนี้นะครับเขาใช้เรือมากดนะหวังจะกินสองนะครับแต่ผมเห็นนะตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งลูกคาดนะครับ ผมก็ให้เขากินสองมาเลยนะ ผมก็ลองลุยนะ ลุยหน้าขุนก็ครับ นะครับ ก็แทงเลยนะแทง นะ แทง โคนนี่ไหมเขาใช้เบี้ยกินเราใช้ม้ากินเขาใช้ โคนกินเราใช้เรือกินจับเบี้ยด้านข้างนะครับ เราจะได้ถึงสามตัวนะครับเพื่อนๆนะ นะ อย่างนี้มันก็น่าสนนะครับนะมันก็น่าสนนะครับเราได้สามนะครับเราก็ได้กำไรด้วยอีกตัวหนึ่ง แต่นี้ก็ นะ เราม้าเราก็ยังมีอีกตัวนะฮะ ก็พอเล่นได้นะครับ ดูแล้วนะแทงเลยดีกว่านะครับแทงเข้าไปเลยนะครับ เราเราได้ถึงสามนะมุมมองในความคิดนะครับเราคิดไปก่อนนะแต่ เป็นไปได้ไม่ได้เนี่ยว่ากันไปอีกทีนะ ถ้าคู่ต่อสู้เดินตามแผนเราเขาก็ต้อง ต้องเสร็จเราอะพูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะเขาเอาโคนกินมาแล้วก็ต้องมานะครับเขาโคนกินขึ้นมาก่อนเลยนะโอ้โห จริงๆก็ต้องเอาเบี้ยกินนะ เออเขาใช้โคนกินนะเข้ามานะครับ อ่ะกินตัดกันไป แต่นี้ผมก็ ต้องกินนะครับเอาเรือกินแล้วก็จับเบี้ยด้านขวามือนะครับ นะครับ จับด้านขวามือเข้าไป อ่า กินเข้าไป จังหวะนี้เขาก็ตัดเรือแล้วนะเขาเอาเรือกินเรือเรานะครับ ก็ขนกินนะขนผูกเรืออยู่แล้วนะครับเขาตีลุกนะครับ ตีลุกก็ขึ้นนะ ขึ้นกันเขาไว้ด้วยนะครับหมากรุกเราเล่นก็ต้องต้องมีรูปกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะเราก็ต้องมีกันกัน การกันกัน เขาเรียกอะไรอะ การทำทีอะไรพวกนี้นะฮะต้องต้องมีลูกเล่นลูกอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่นี้ก็ตามที่คิดไว้นะครับ เบี้ยด้านขวามือเขาขาดนะครับก็กินเข้าไป นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอาเบี้ยสองตัวนี้ขึ้นไป หงายนะครับหวังวาดไว้นะอนาคตแต้มนั้น แต้มนี้ก็ตีลุกเข้าไปก่อนครับนั่นแหละนะ คุณก็จะขึ้นมาไหมขึ้นมาด้านนี้นะครับ นะ เขาจะเบี้ยแทงแทงม้าเราไหมอะไรเงี้ยนะก็ คาดการณ์นะคาดหวังไปเยอะๆนะครับแล้วก็แทงก็เอาม้าตีลุกนะครับตำแหน่งตรงนี้นะตีลุกให้เขาเสียจังหวะไปอีกทีก็ได้นะครับโอ้โหตีลุกจังหวะนี้นะเสีย เสียทีเสียตาเดินเลยนะเขามาจับสองเลยครับเพื่อนๆนะ ก็มาจับสองแต้มนี้ เราก็ ต้องรักษาไว้นะเราเสียสองตรงนี้เบี้ยตัวบนก็อาจจะเสียนะ ผมคิดว่ารักษาไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็เอาม้านะม้ามาผูกเบี้ยแล้วก็เอาโคนนะวนโคนขึ้นไปนะไอเดียในการเข้าทำนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคิดหมุนนะหาตำแหน่งหมุนวนเข้าไปนะครับ ผมคิดได้เท่าไหร่ก็อยากจะบอกเพื่อนได้เท่านั้นนะครับ จริงๆมันก็จะมีรูปรูปยะรูปร่างนะหลายๆอย่างนะครับบางบางอย่างผมก็ อธิบายไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า อธิบายเราๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ เอาแต้มนี้ก็มากดเบี้ยนะครับ ก็แทงขึ้นไปเพื่อ ไม่ให้เขากินเราง่ายๆตำแหน่งนี้ อ๋อแทงเสริมขึ้นมาก็กินเลยครับเพื่อนๆนะเขากินเราไม่ได้แต้มเนี้ย อ้าวเขาเสียนะครับเขากินมาเขาขาดเขาไม่กล้ากินกินเราไม่ได้ อ๋อเขาหลอกจะเอา เรือมาหลังบ้านหรือเปล่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหลังบ้านเราก็ยังมีนะตัวผูกอยู่ว่าเม็ดเราก็ผูกม้าอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะใช้เรือกดเม็ดหรือเปล่านะ อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็ลุยกันต่อนะครับแต้มนี้นะครับ แต้มตรงนี้นะมันเป็นจังหวะที่เราได้บุกนะได้ได้เขาเรียกว่าได้ทำต่อนะครับก็ต่อเนื่องไปเลยครับเอาโคนลุกเข้าไป นะครับ อ้าวกินม้าครับเอาโคนลุกเข้าไปกินม้าม้าฟรีไหมอ้าวเข้ามาอย่างนี้ก็ เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆครับนะจบเกม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับนะ ท่านใดถ้ายังถ้ายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ ที่สำคัญนะครับช่างยันบอกทุกคลิปนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย